น้องทำอะไรอยู่ครับ น้องทำอะไรอยู่ครับ น้องตีกลองเหรอครับ น้องตีกลองเหรอครับ มังกรครับ เดี๋ยวนมหกแม่จับไว้อยู่ ลูกครับ พลิกข้างนี้ ข้างนี้จะไม่ค่อยดังนะ สนุกเหรอ ลูกครับ มังกร